สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปในคลิปนี้ เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า คุณดวงดีดวงเด่น จนคนขี้อิจฉาไม่กล้าแหยมคุณเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณจะโดดเด่นอย่างไร ตรวจสอบลัคนาราศีของคุณนะคะ จูปิเตอร์คนที่เกิดวันพฤหัส เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ วีโก้ราศีกันธาตุดิน ซักเซทเรียสราศีดวงชาธาตุไฟ ฝ่ายธาตุไฟเมษสีธนู และก็ริบ้าราศีตุลธาตุลม ตัวเลขที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมี 6 18 5 9 3 23 7 แล้วก็ 13 ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เรามาตรวจสอบพลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้ ความโดดเด่นในตัวของคุณนะคะ เราใช้ไพ่พรหมยานในการตรวจสอบพลังงานของคุณ ไพ่พรหมยานนะคะ ใบที่1นางสีดา ใบที่2ท้าววิรูปักษ์ใบที่3พระพรหมฤาษีใบที่4ท้าววิรูหก ใบที่5รจนากับสังทอง ไพ่นางสีดานะคะ พลังงานของคุณเนี่ยณตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะมีความวุ่นวายใจอยู่กับความรู้สึกความรัก ความรักที่ไม่ลงตัว หรือว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษา ดูใจกับคนรักของคุณนะคะ ก็ต้องเหมือนกับว่ามีในช่วงระยะเวลาในการผ่านเหตุการณ์อันเลวร้าย ความรักก็ต้องรอดูกันไปก่อนสำหรับคนโสดหรือว่าคนที่ยังไม่มีคู่ไม่มีแฟน ส่วนมากก็จะต้องใช้เวลาในการคบหาดูใจกัน ต้องเผชิญกับปัญหาแล้วก็ใช้ระยะเวลา ในการปรับตัว เข้าหากันนะคะทำความเข้าอกเข้าใจกัน จะเป็นช่วงเวลาที่ตัวของคุณเนี่ย ถ้าหากความรักไม่รุ่ง ก็อย่าไปมุ่งมันเลยนะคะ ให้มามุ่งที่การขยันทำงาน บกมุ่นกับการทำงาน ครุ่นคิดกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่ปรารถนากับความสำเร็จนะคะ ถึงจะเป็นการดีเนาะ ไพ่ท้าววิรูปักษ์ พลังงานของไพ่ท้าววิรูปักษ์เนี่ยนะคะ จะเป็นพลังงานของบุคคลที่มีความสุขุมเยือกเย็น นิ่งสงบ และก็จะต้องมีการคิดพิจารณา เพื่อค้นหาหนทางในการขจัดปัดเป่าปัญหาต่างๆ จะต้องฝึกในการมีพลังจิตที่เข้มแข็ง ญาณอย่างรู้ และลางสังหรณ์อย่างแม่นยำ จะเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมี และความเชื่อในเรื่องของศาสนาและหลักธรรมะอย่างดี ฉะนั้น คุณจะมีในเรื่องของสัญชาตญาณในความหวาดระแวงในการรักษาตัวเอาตัวรอดมีไหวพริบในการต่อสู้นะคะปกป้องตัวเอง ต้องใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว มีจิตใจที่เข้มแข็ง โดดเดี่ยวเยือกเย็นมุ่งเน้นในการใช้เวลานะในการพิจารณาไตร่ตรองแผนการในการตัดสินใจหรือว่าการใช้ชีวิตนะคะอยู่ในสภาวะของการที่จะต้องมีในเรื่องของ เหตุการณ์ให้ขบคิดนะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ไพ่พระพรหมฤาษี เป็นพลังงานของตัวของคุณเนี่ยจะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาเอ็นดูและคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีนะจะเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะทางด้านปัญญาอันแตกฉานเฉลียวฉลาดสุขุมรอบคอบ สามารถที่จะใช้ปัญญา ดีเยี่ยมนะคะสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้เป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ นะคะ ก็จะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะผู้มีความรู้วิชาการต่างๆถ้าไพ่ท้าววิรูหก เป็นพลังงานของบุคคลที่มีความเก่งกาจสามารถเฉลียวฉลาดเชื่อมั่นในตัวเองสูงค่อนข้างจะดื้อรั้นเอาแต่ใจ นะก็ต้องเหมือนกับว่ามีในเรื่องของการที่ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานานาประการ นะคะมีเรื่องที่จะต้องเกิดความพลาดพลั้งหรือว่าในการตัดสินใจเอง จะเป็นผู้ที่จะต้องใช้ทักษะความรู้ความสามารถ จนนะสามารถที่จะ ได้รับความสำเร็จ พึ่งพาคนอื่นได้ยากนะคะจะต้องพึ่งพาตัวเองแล้วก็พินิจพิเคราะห์ในเรื่องของ ความรอบคอบในการทำงานนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งคล่องแคล่วว่องไวมีประสิทธิภาพเจ้านายแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะ แล้วก็ รจนากับสังทองนะคะไพ่ความรักออกมาอีกแล้วก็จะเป็นในช่วงของพลังงานของคนที่ อยู่ในโลกของการจินตนาการนะคะ แล้วก็ อยู่ในความใฝ่ฝัน หรือว่าความคิดลึกซึ้งลึกลับซับซ้อน นะคะชอบค้นคว้าชอบศึกษาหาความรู้ทดลองเรื่องราวแปลกประหลาด แหวกแนวทำให้บุคคลรอบข้างเนี่ยนะคะอาจจะมีความ สงสัยนะในสิ่งที่คุณทำ นะพลังงานตรงนี้จะเกิดกับเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะตัวของคุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เป็นผู้ที่กล้าได้กล้าเสียทะเยอทะยาน นะในความสำเร็จ ก็ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ จะเป็นคนที่มีความคิดล้ำยุค ก้าวหน้าทันสมัยนะคะ แล้วก็เป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรี ถ้าหากมีความรักมีคู่ครองเข้ามาก็จะมีความรักที่อ่อนหวานอ่อนโยน และก็โรแมนติกนะคะ แต่ถ้าหากไม่มีคู่ครองไม่มีคนรักเป็นพลังงานของคนโสดจะเป็นคนที่ช่างคิดช่างจินตนาการ ชอบหาเหตุผลโต้แย้งเปลี่ยนแปลงทำให้ บุคคลรอบข้างอาจจะมองว่าคุณวุ่นวายไร้สาระนะคะ ก็ต้องเหมือนกับ พยายามที่จะรักษาสุขภาพจิตนะเน้นในเรื่องของการทำกิจวัตรประจำวัน การที่ไม่หมกมุ่นนะ อยู่กับโลกของอุดมคติจนเกินไปนะคะ ก็ระวังในเรื่องของความคิดนะคะ เรามาดูกันว่า พลังงานของคุณดวงของคุณ ดวงดีดวงเด่น จนคนขี้อิจฉาไม่กล้าแหยมนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง เขามองว่าตัวของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้เวลานี้ มีความโดดเด่น โด่งดังดวงดีอย่างไรนะคะ ขออนุญาตนะคะ เปิดดวงชะตา King of Wands นะคะ เด่นแน่นอน เพราะว่า มาด้วยความมั่นใจ มาด้วยความรู้ความสามารถนะคะ ความเชี่ยวชาญชำนาญการ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนมีประสบการณ์ ในเรื่องราวของการทำงานมานานแล้วนะคะ บ่มเพาะในเรื่องของความรู้ความสามารถ ความฉลาด ความปราดเปรื่องนะคะ สติปัญญา เด็ดขาดนะ แล้วก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมาแล้ว เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งดีงามนะคะ เป็นคนเด็ดขาดจริงจัง แล้วก็เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก แต่นะ ตัวของคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ และก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำงานเหนื่อยมาตั้งนานแล้ว ความรู้ความสามารถก็มีมากมายนะคะ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านก็มี อาจจะเหมือนกับทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะหยุดพักหรือเปล่านะ ตัวของคุณเหมือน อยากจะหยุดทำงานโดยที่มีในเรื่องของรายได้นะ เข้ามาโดยที่แบบเราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไปแล้วนะ เพราะว่า ระยะเวลาที่คุณมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันมากพอสมควร นะ แล้วตัวของคุณเนี่ยคือ ไม่อยากจะ สุงสิง ไม่อยากจะเข้ามาอยู่ในสังคมที่วุ่นวายเหน็ดเหนื่อยนะคะ เหมือนกับอยากจะใช้ชีวิตที่อิสระ หรือว่านะคะอาจจะทำสิ่งอื่นที่มันเป็นธุรกิจการงานส่วนตัวโดยที่เหมือนกับบริหารจัดการนะแล้วก็มีลูกน้องอะไรเงี้ยนะพลังงานคุณคือแบบอาจจะเป็นลูกน้องเขามานานนะจนเหมือนกับว่าอยากจะมีธุรกิจการงานที่เป็นของตัวเอง นะคะไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายรู้สึกว่าพอใจละ นะกับรายได้หรือว่าสิ่งที่มันได้รับตรงนี้นะแต่คือเหมือนกับอยากจะปลดปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ นะคะหรือว่า ความรับผิดชอบที่คุณได้รับเนี่ย มันอาจจะมากเกินไปนะคะ ในขณะที่คุณเหมือนมีความรู้มีความสามารถนะควรที่จะไปทำธุรกิจการงานที่มันเป็นของตัวเองมากกว่านะคะ นี่คือพลังงานของคุณเนาะคุณมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณมากพอแล้วนะคะแล้วก็อยากจะเหมือนกับไปใช้ชีวิตที่มันอิสระส่วนตัวนะไม่ต้องการให้ มีในเรื่องของการ ทำตามกฎเกณฑ์กติกาใดๆนะคะ มาเดี๋ยวเราดูกันว่า คุณดวงดีดวงเด่น จนคนขี้อิจฉาไม่กล้าแหยมนะคะเป็นยังไง มาดูสายตาของคนที่อิจฉา ที่มองมาที่คุณสิ สายตาของคนที่อิจฉาคุณแล้วก็มองมาที่คุณณตอนนี้เวลานี้เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานบุคคลใกล้ตัวนะหรือว่าคุณอาจจะไม่รู้เลยว่าเขาอิจฉาคุณนะคะ The Tower โอ้โหนะคะ มีความที่แบบพลังงานของคนที่อิจฉาเนี่ย มันมีความรู้สึกของการที่อยากจะทำให้ ชีวิตของคุณเนี่ย เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ อย่างเช่นถ้าคุณนะมีความโดดเด่นในที่ทำงานนั้นๆแล้วคุณมีความสุขมากๆคุณไม่แคร์คุณไม่สนใจ นะพลังงานบุคคลรอบข้างหรือว่าคุณเหมือนกับใช้ชีวิตที่มันอิสระนะคะ no สน no care คนอื่นเนี่ย คนที่อิจฉารู้สึกว่า ตัวของคุณ มีความสุขมากแล้วแล้วจะอยู่ทำไมล่ะ <laughs> จะอยู่ทำไมอีกนะคะ ไปทำธุรกิจการงานส่วนตัวสิประสบความสำเร็จแล้วนี่นะจะอยู่ที่นี่ทำไม ในเมื่อเหมือนกับ มีความสุขมีทุกอย่างแล้วมีความสำเร็จทุกอย่างแล้วควรที่จะไปทำธุรกิจการงานเป็นของตัวเองสินะคะเหมือนใช้ชีวิตชิลๆสบายไม่สนใจไม่แคร์คนอื่น นะคะประมาณเนี่ยว่าอาจจะมีพลังงานของเพื่อนหรือว่าสังคมรอบข้างที่เขามองว่าคุณเนี่ย friendly สนุกสนานมีชีวิตชีวามีความสุขอิสระเสรีนะไม่ขึ้นตรงกับใครไม่ทำตามใครหรือว่ามีในเรื่องของการทำงานที่มันแบบชิลๆสบายๆนะคะเขาก็เลยมองว่าตัวของคุณเนี่ย เฮ้ยประสบความสำเร็จมีความสุขแล้วมีเงิน นะมีเงินเก็บเงินออมแล้วไปทำธุรกิจการงานที่มันเป็น ส่วนตัวของตัวเองจะดีกว่าไหมนะคะมันมีความที่แบบไปสักทีอารมณ์นี้นะคะก็ มันเหมือนมีในเรื่องของการที่แบบมันไม่เชิงที่จะอิจฉาโดยตรงอะแต่มันเป็นการที่บอกว่าเธอก็มีตังค์แล้วนี่เธอก็มีเงินเก็บแล้วนี่มีเงินออมแล้วนี่เธอควรที่จะไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะ ไปเจอสิ่งที่ดีๆไปประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานธุรกิจส่วนตัวของเธอสินะคะมันเป็นเหมือนกับว่ามันไม่เชิงอิจฉาแต่มันเป็นการแนะนำนะคะหรือว่าเหน็บแนมนิดหน่อยนะว่า รวยแล้วมีตังแล้วประสบความสำเร็จมีเงินมีทองแล้วนะคะก็ไปใช้ชีวิตที่มันอิสระนะคะประมาณนี้เขาคิดว่าน่าจะดีกว่าไหม เรามาดูกัน คุณดวงดีดวงเด่นจนคนขี้อิจฉาไม่กล้าแหยมเพราะว่าเห็นคุณมีโชคดี นะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไงเพราะว่าเห็นไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามาก็แสดงว่าเขาเห็นว่าคุณเนี่ยโอ้เหมือนมั่งคั่งเหมือนร่ำรวยเหมือนประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภนะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดเวลา มาดูซิว่า คุณดวงดีขนาดไหนจนคนขี้ฉาไม่กล้าแหยม สี่เหรียญ คุณเก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะคุณเหมือนกับว่า มีการทำงานหรือว่าทำธุรกิจการงานที่มันสามารถที่จะ ชี้แนะช่องทางให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการใช้ชีวิตและคุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณที่แบบชิลๆสบายๆนะได้เงินแบบสบายๆนะคะคือแบบนั่งให้คำปรึกษาคนนะคะ เป็นไลฟ์โค้ชเป็นครูบาอาจารย์เงี้ยอยู่ในพื้นที่ของคุณแต่ก็คือร่ำรวยประสบความสำเร็จมีความสุขนะคะบางท่านคือแบบ หน้าไพ่ออกมาเป็นหมอดูอะนะคะว่า หมอดูรวยแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วมีความสุขแล้วมีเงินมีทองมีความร่ำรวยมีอาชีพการงานที่ดีอยากได้อะไรก็ได้อยากกินอะไรก็กินอยากไปไหนก็ไปเนี่ยอาชีพของคุณดีขนาดเนี้ยนะคะจะไม่ให้คนอื่นที่แบบเขาตื่นเช้า อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานต้องเข้างานตรงตามเวลานะคะเขาก็อิจฉาคุณสิในเมื่อรายได้ของคุณที่ได้มาเนี่ย มันสบายสบาย นะคะ ลองมาทำดูจ้า นะคะถ้าบอกว่าคนที่ให้คำปรึกษาผู้อื่นชี้แนะแนวทางกับผู้อื่นหรือว่าเป็นหมอดูเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยสบายก็มาทำดูจ้าไปศึกษาดูไปเรียนดูจ้า นะจะมีความรู้สึกว่า คุณก็อยากออกไปข้างนอกเหมือนกันนะคะไม่ใช่แบบมันมานั่งรอ มานั่งรอลูกดวงนะมาปรึกษานะอยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะมันก็สบายอย่างหนึ่งแล้วก็ลำบากอย่างหนึ่งเพราะว่าเราต้องรับรู้รับฟังแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีกับคนที่เขามาปรึกษาเราให้สมกับ เงินที่เขาจ่ายซื้อความสุขของเขาซื้อคำแนะนำที่ดีนะคะไม่ใช่ว่าเป็นหมอดูแล้วจะพูดอะไรก็ได้ นะคะก็ต้องเหมือนกับว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆที่เขามาขอคำปรึกษาด้วยอ่านไพ่ต้องตรงต้องแม่นนะคะดูสิคนที่อิจฉามองว่าคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณเฉยๆเนี่ยคุณก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จไม่เห็นต้องไปไหนเลยแค่พูดแค่ให้คำปรึกษาผู้อื่นนะคะก็มีในเรื่องของการเงินเข้ามาโชคดีจะตายสบายจะตายนะคะ ก็ฝากบอกคนขี้อิจฉาด้วยนะคะไปทำดูนะคะไปเรียนไพ่ดูไปเรียนโหราศาสตร์ดูค่ะ และคนที่อิจฉาเขารู้สึกว่าคุณโชคดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ The Wheel of Fortune นะโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือแม้กระทั่งตัวของคุณเนี่ยคือเจอปัญหาอะไรคุณชิลมาก นะ The Strength เนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่มีความอดทนนะคะคือมีคนที่แบบมาโมโกรธโมโหร้ายใส่คุณหงุดหงิดใส่คุณแต่คุณก็ไม่กลัวค่ะ นะมีคนมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็น ผ่านการคอมเมนต์ผ่านการต่อว่านะคะในที่ทำงานของคุณก็ได้บางคนท่านคือแบบ ฉันทำงานของฉันอยู่ดีๆแต่ก็มีคนมาอิจฉาในสิ่งที่ฉันทำ เขามองว่าคุณอะ เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมักที่จะได้รับโอกาสดีๆจากหัวหน้าหรือว่าจากคำชมคนอื่นๆนะคนอื่นนะชมคุณทั้งๆที่คุณเหมือนไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยในความรู้สึกของเขานะคะ ทำให้เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจทำไมไม่ชมฉันบ้างนะเธอดีอะไรจ้ะ คนที่อิจฉาเธอดีอะไรนะต้องกลับไปถามตัวเธอดูว่าเธอเก่งยังไงเธอดีอะไร พฤติกรรมเธอเป็นยังไงการใช้ชีวิตของเธอเป็นยังไงอันนี้เขาไม่ได้มองที่ตัวเขาไงเขามามองที่คุณว่าคุณมักที่จะได้รับโอกาสดีๆได้รับสิ่งดีๆได้รับคำชมนะทุกคนเหมือนกับว่าคนที่เขาเหมือน มีในเรื่องของ ความพยายามน่ะเขามีความรู้สึกว่าเขาพยายามมากกว่าคุณน่ะแล้วเขาก็เหมือนกับอิจฉาคุณนินทาคุณนะคะในขณะที่คุณแบบไม่ได้สนน่ะนะคะคือใครจะนินทาก็นินทาไปใครจะว่าก็ว่าไปใครจะอิจฉาก็อิจฉาไปแต่ฉันทำในสิ่งที่ฉันเชื่อมั่นและก็ศรัทธาว่ามันคือสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ทำร้ายผู้อื่นนะนี่คือสิ่งที่ทำให้คนที่อิจฉารู้สึกว่า ดีจริงหรือเปล่านะคะ The Strength เนี่ย ทำดีกับทุกคนจริงหรือเปล่านะคะใครที่คุณรู้สึกว่าแบบเป็นศัตรูกับคุณเนี่ยแต่คุณก็แต่ยังทำดีกับเขาพูดดีกับเขาทำให้คนที่อิจฉาไม่เชื่อนะคะ และคุณดวงดีในขณะที่ คุณเนี่ย โดนกระหน่ำซ้ำเติมมากเลยนะ โดนบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะคิดอยากจะแข่งขันกับคุณ คือมีทั้งครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ นะที่แอบส่องแอบมองพฤติกรรมของคุณนะดูผลงานของคุณจับจ้องนะคะจับผิดดูความผิดพลาดของคุณแล้วก็เหมือนกับว่า จะมาต่อว่าหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างกับคุณเนี่ยแต่รู้สึกว่าคุณไม่สนอ่ะ ฉันเชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันมาถูกทางมันมาถูกต้องแล้วแล้วก็เรียนรู้ถึงความผิดพลาด เรียนรู้ถึงในเรื่องของการที่จะต้องเหมือนกับปกป้องตัวเองอะไรที่มันไม่ถูกก็ยอมรับอะไรที่มันถูกแล้วนะแต่ก็ยังถูกต่อว่าอยู่คุณก็ต้องเหมือนกับรู้จักเมินเฉย หรือว่าไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ ไม่ได้เหมือนกับ เรียกว่าไป ยินดียินร้ายไป หลงระเริงกับคำชื่นชมนะบ้ายอนะแต่คุณก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ มีประสบการณ์ นะในเรื่องราวต่างๆมากมาย ยึดมั่นแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำบางคนท่านคือแบบทำอาชีพหลายอย่างนะคะก็ต้องเหมือนกับมีการจัดสรร เวลาในการบริหารชีวิต มากๆเลยอะนะคือทำได้หลายอย่างบริหารจัดการ ชีวิตแล้วก็จิตใจได้อะนะไม่ว่าจะโดนต่อว่านะ ถูกใส่ร้ายยังไงก็ยังเหมือนกับเมินเฉยอะก็ยังทำต่อไปนะคะก็ต้องกินต้องใช้อะเนาะ นี่คือสิ่งที่คนที่อิจฉามองนะคะก็ยังคอยจับจ้องแล้วก็จับผิดคุณอยู่คุณดวงดีดวงเด่นนะคะมาก ในขณะที่คุณเนี่ยคือมีในเรื่องของ ความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย คุณก็ยังเหมือนกับใช้ชีวิตนะคะชิลๆกับ สถานการณ์กับเหตุการณ์นะคะ การที่แบบตัวของคุณจะต้องดิ้นรนนะเพื่อความอยู่รอด เพื่อการเหมือนกับมุ่งในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ย แล้วคุณมักที่จะได้รับความสำเร็จ นะคะคือลำบากเรื่องเงินแป๊บเดียวเอง นะคะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าคือบุญกุศลของคุณเนี่ยนะคะสิ่งดีงามที่ เป็นในเรื่องของบุญเก่าบารมีเก่าคอยสนับสนุนคุณอยู่แค่คุณภาวนา แค่คุณอธิษฐานอะนะคะในช่วงเวลาที่คุณลำบากตกทุกข์ได้ยากเนี่ย คุณขอโชคขอลาภขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้คุณผ่านพ้นวิกฤตปัญหาการเงินได้เนี่ยนะคะคุณก็ได้รับสิ่งดีๆแล้วในขณะที่คนที่อิจฉาเนี่ยแอบส่องแอบดูคุณนะคะว่าคุณ เหมือนมีโชคลาภมีความสำเร็จได้อย่างไรนะคะ แล้วคนที่อิจฉาเนี่ยคือเขาพยายามเนี่ย ทำเหมือนคุณเลียนแบบคุณแต่สิ่งที่เขาทำตามคุณเลียนแบบคุณไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานหรือว่าความดีต่างๆกลับไม่ส่งผลให้เขานะคะเพราะว่าเขาทำเพราะว่าหวังผลแต่ขณะที่คุณเนี่ยทำเพราะว่าเหมือนกับทำไปด้วยความที่ศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นนะคะจึงทำให้คนที่อิจฉาเนี่ยเวลาที่เขาคิด เหมือนอยากจะเป็นแบบคุณอะแต่เขาทำไม่สำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าโชคลาภนะมันมีความอิจฉาริษยาอยู่มันมีอคติอยู่นะคะมันมีความละโมบโลภมากนะมีการแข่งขันอะในขณะที่ตัวของคุณเนี่ย ทำของคุณไปเรื่อยๆอะนะคะ และคุณดวงดีเด่นจนคนขี้อิจฉา ไม่กล้าแหยมเพราะ คุณเป็นคนจิตใจดี คุณเป็นคนที่มีความรักมีความเมตตากับทุกๆคนเป็นผู้ให้เป็นผู้ที่เสียสละ ยอมนะยอมให้ผู้อื่นคนที่ด้อยกว่าตัวเองอะนะอย่างเช่น ในเรื่องของการทำบุญทำทานในเรื่องของการเสียสละโอกาสบางสิ่งบางอย่างนะคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่เป็นไรนะคนอื่นเขาอาจจะไม่มีโอกาสแต่ฉันสามารถที่จะหาโอกาสได้นะเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองได้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณว่าฉันไม่ต้องดิ้นรนอะไรขนาดนั้น ฉันก็มักที่จะมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างเช่นถ้าคุณทำงานบริษัทนะคะ คุณมักที่จะเหมือนกับได้รับโอกาสในเรื่องของ ช่วงวิกฤตนะคะในการทำงานเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการจำกัดเวลาการทำงาน OT ต่างๆคุณก็เสียสละให้ผู้อื่นและคุณก็ไปมองหาธุรกิจการงานที่มันมาจากความรู้ความสามารถของคุณเพิ่มเติมรายได้นะคนที่แบบเขา เหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่มีความรู้ความสามารถมากพอที่จะไปศึกษาไปเรียนรู้การทำมาหากินวิชาอื่นแต่คุณก็ยอมเสียสละ OT ให้กับเขาอะไรเงี้ยนะคะคือยกตัวอย่างง่ายๆยอมนะคะเพื่อที่จะมองหาสิ่งใหม่ให้กับตัวเองเสมอ และคุณดวงดีดวงเด่นจนคนขี้อิจฉานะคะอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เหนือกว่าคุณอย่างเช่นพลังงานของหัวหน้างานหรือว่าคนที่เขามีอีโก้หรือว่าเขาคิดว่าเขา เหนือกว่าคุณเก่งกว่าคุณนะคะประสบความสำเร็จมากกว่าคุณ สิ่งตรงนี้แหละนะคะแม้คุณจะเป็นผู้ที่ด้อยกว่า แต่คุณก็รู้จักนะคะเหมือนกับว่า ให้ความเคารพให้ความศรัทธาแม้เราจะรู้สึกว่าโอ้โหคนนี้ไม่น่าเคารพเลยอ่ะ คนนี้คือแบบไม่น่าเกรงใจเลยนะคะ ประมาณที่แบบว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขนะแต่สมองเหมือนเด็กๆนะที่อยู่อนุบาลอะไรเงี้ยนะคะคุณก็เหมือนกับว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีอายุมากกว่าเรานะคะแม้เขาจะทำผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างมันไม่น่าเคารพ มันไม่น่าศรัทธาก็ปล่อยเขาไปเถอะนะคะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าเป็นผู้น้อยอ่ะ หรือว่าคุณอาจจะเพิ่งประสบความสำเร็จมานะแล้วคุณก็ยอมเลยนะยอมให้เหมือนกับว่ายอมเคารพแล้วก็ศรัทธาหรือว่าเหมือนกับกราบไหว้คนคนนั้นนะคะยกมือไหว้คนคนนั้น แม้คุณจะรู้สึกว่ามันไม่น่าเคารพสักเท่าไหร่นะแต่เขาอายุมากกว่าเราไงนะเราก็ต้องให้ความเคารพเขาไปศรัทธาเขาไปชื่นชมเขาไปนะให้เกียรติเขา และคุณดวงดีนะคะ คืออนาคตข้างหน้าของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่เหมือนกับชอบขวนขวายชอบเรียนรู้นะคะ แล้วก็มักมีสิ่งที่ดีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะใครที่เหมือนชอบศึกษาในเรื่องของ การสร้างรายได้ การทำอาชีพเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์นะ มันเป็นความรู้ที่แบบ มันเข้ามา ในรูปแบบของการที่ ช่องทางในการทำเงินนะคะ วิธีลัดอ่ะ คือแบบไม่ต้องไปเสียเวลา เราสามารถที่จะใช้เวลาว่าง ของเรานะ หลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วนะ แล้วก็มา ทำในช่วงของแบบเวลาพักเบรกอะไรเงี้ยนะ สร้างรายได้นะ ในช่วงเวลาที่เราไม่ต้องใช้เวลามากมายในการหารายได้ก็ได้นะ นี่คือความรู้ความสามารถคุณที่เป็นคนที่ชอบศึกษาชอบเรียนรู้ หรือว่า อาจจะเคยมีเรื่องของความลำบากนะคะ การที่แบบเรามีอาชีพเพียงอย่างเดียว มันอาจจะไม่เพียงพอต่อรายจ่ายปัจจุบัน ฉะนั้นคุณสามารถเอาตัวรอดได้ คุณวางแผนชีวิตการเงินการงานของคุณได้ ด้วยความรู้ด้วยความสามารถของคุณนะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสาร คุณดวงดีดวงเด่น คุณมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ ในสิ่งที่คุณเรียนรู้มา แม้บุคคลอื่นๆ สังคมรอบข้างจะไม่ชื่นชม จะไม่สรรเสริญยกย่องในตัวของคุณ แต่คุณก็สามารถที่จะพิสูจน์ ความรู้ความสามารถตรงนี้ของคุณให้ผู้อื่นได้เห็นได้ และก็เป็นที่ยอมรับแก่บุคคลรอบข้างคนในครอบครัว นะคะ คุณเหมือนกับว่าไม่สนอะนะ จะดูถูกฉันไม่เป็นไร แต่ฉันจะทำให้มันสำเร็จให้ได้ และก็ทำให้ผู้อื่น เชื่อมั่นในตัวของฉันอารมณ์นี้นะ คือใช้ในเรื่องของคำดูถูกคำเหยียดหยามมาเป็นแรงผลักดันในการสร้างความมั่นคงในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเอง นี่คือความโชคดีความดวงดีดวงเด่นนะของคุณนะคะ จริงๆแล้วคือตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วก็ชอบพิสูจน์ ในสิ่งที่มันเหมือนกับเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเอง แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคำพูดหรือว่าความคิดของคนอื่นได้นั่นเองนะคะ แต่คนที่อิจฉาเขาไม่รู้หรอก เขามีแต่พูด มีแต่บ่น มีแต่ดูถูกนะ แล้วก็ เหยียดหยามผู้อื่น ไม่ชื่นชมผู้อื่นเนี่ยนะคะ เขาก็อยู่ในความคิดอคติของเขา สิ่งที่ทำให้เขาเหมือนกับไม่เจริญก้าวหน้าก็คือความคิดของเขา ทัศนคติของเขานั่นเอง ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ